มาต่อนอยนะครับผม นอย งวดที่แล้วมีใครได้บ้างนะครับ ที่ฟันให้เนาะเน้นๆเลยนะครับเม็ดเดียวเนาะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผม อันนี้ ที่ผมเขียนลงให้นะครับผม ในคลิปที่แล้วนะ แล้วก็ผมก็ไปเติมสีเพราะว่าผมไปไลฟ์สดในเพจเนาะ ไลฟ์สดในเพจนะครับ เม็ดเดียวนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับไปต่อเลยครับวันนี้ไปต่อขอแจกสามตัวนะมีใครได้บ้างนะครับขอเสียงด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้คนทำหวยเนาะ ใครที่ จะติดตามไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทุกวันนะโค้งสุดท้ายของนอยแล้วก็มีหวย รัฐบาลนะครับหวยรัฐบาลด้วยมี ลาวนะครับมีลาวพัฒนามีหลายหวยนะครับมีหลายหวย ให้กดลิงก์ใต้คลิปนะ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับไปกดติดตามเพจไปเลยนะครับ วันนี้เราก็ไปต่อเนาะ เห็นนะครับพอดีหมึกหมดนะครับ ก็เลยต้องใช้ปากกาแดง คงชัดเนาะ ปกตินะครับคงเห็นนะปกติ สายรูดนะครับสามสี่นะ รูดได้นะ <coughs> จะให้ดูอีกรอบนะ ก็จะมีนอยสามนอยนะครับมัด ก็เน้นปกติกับพิเศษเหมือนเดิมนะ สามสี่ห้า ตัวใหญ่นะครับ เราเขียนตัวใหญ่ให้ นะครับ ชัดไหมชัดไหม สองตัวนะสองตัว นะครับ ตัวเน้นนะครับเน้น เน้นกันไปเลยครับ ออกตัวเน้นด้วยนะครับงวดที่แล้วเนาะ ติดไว้บ้างนะครับ ห้าบาทสิบบาท นะครับ ก็เบิ้ลนะครับการเบิ้ลเรามาการเบิ้ลหน่อย เม็ดเดียว เหมือนเดิมเนาะ เบิ้ลนะครับ สามสามจะมาอีกไหม เคยมานะครับเบิ้ลต่อ เบิ้ลมีสี่ตัวนะ นะครับผม <coughs> เม็ดเดียวสามห้าไปเลยครับ นะ หน่อยก็เด่นสามกับสี่นะครับรูดสี่นะใครจะเล่นรูดก็ได้นะรูดสามรูดสี่ก็ได้ใครที่ชอบนะสายรูดเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ ชัดนะครับ ไม่มีที่แทงก็แอดไลน์เข้าไปบอกว่ามาจากเพจอภัยเลขเด็ดนะครับได้บาทละเก้าสิบหกนะเนี่ย ตัวนี้นะครับเขาจ่ายสูงนะครับผมจ่ายสูง ลาวสตาร์ นะพรุ่งนี้นะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับขอเขียนก่อน พอดีเข้ามาทำใน ที่นอนเนาะ นะครับขอเป็นเจ็ดชุดแล้วกันครับ สี่ห้านะครับ หมุนล่างไปกลับนะครับผม นะครับ เดี๋ยวฟันให้นะครับ เดี๋ยวฟันให้นะ นะครับผม มาสามตัวนะครับ แทงหมดก็ได้ครับ ติดไว้บ้างก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะเอาเลขสองนะครับ ใครจะเอาสองหลักร้อยนะ ไปจับกับสองห้าหก สองห้าสามนะครับ ก็ได้นะ ถ้าเผื่อมานะครับผม นี่แนวทางนะ ลาวสตาร์ นะครับ นี่นะครับ เข้าใจนะครับ คงชัดนะครับผม อย่าลืมนะครับ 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 เน้นปกตินะครับ เน้นปกตินะ เน้นปกติกับพิเศษนะ ช่วงนี้ วี ไอ พี ก็หลุดหน่อย เน้นปกติกับพิเศษนะ ไม่แน่อาจจะโดดด้วยนะครับ อาจจะโดด วี ไอ พี ด้วย ติดไว้ก็ ติดไว้ก็ดีนะครับ ห้าบาท สิบบาทเนาะ นี่นะครับ รูดปกตินะครับ ปกติเด่นสามกับสี่นะครับ ไม่มีที่แทนนะครับ ไป ไปกดลิงก์นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ ผมไปกดติดตามเพจไว้นะ เราจะมากัน มาเจอกัน สิบหกนาฬิกาทุกวันนะครับ มาโค้งสุดท้ายของนอยนะครับ ถ้าเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าในเพจก็ไม่พลาดสักงวดนะครับ ในเพจเนาะ สามสี่งวดต่อแล้วเนาะ ในเพจที่ผมไลฟ์สดเนาะ ก็จะมี ไลฟ์สด ลาว พัฒนาด้วยนะ เพราะว่า งวด ละรัฐบาลหวยรัฐบาลผมก็ไม่ได้ลงเนาะ ไม่ได้ลงในช่องนะครับ พอดีติดงานอยู่ ไม่ได้ลงไว้ให้ ก็ไปลงเฉพาะไลฟ์สดอยู่ในเพจเนาะ ก็มาตรงๆนะครับ ศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ห้า ใครที่ติดตามเพจไม่พลาดแน่นอนนะครับผม ไปกดติดตามไว้เลยนะครับ กดติดตามเพจไว้เลยนะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ รูดขึ้นที่คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะเจอลิงก์นะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะมีเพจอภัยเลขเด็ดไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจไว้เลยครับ เพราะว่าถ้าผมไลฟ์สดมันจะแจ้งเตือนนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับพรุ่งนี้นะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะ สวัสดีครับ